สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Cyber tv อีกหนึ่งตอนนะครับ วันนี้ หลังจากเราเคยใช้งาน Quad Core Smartphone ที่เป็นตัว Galaxy เอส สาม แล้วก็ เอช ที ซี วัน เอ็กซ์ แล้วนะครับ วันนี้ก็จะมีอีกหนึ่งรุ่นก็คือ LG Optimus โฟร์ เอ็กซ์ หรือ สี่ เอ็กซ์ ที่ตามภาษาเราเรียกกัน ด้วยรูปร่างลักษณะของไอตัว สี่ เอ็กซ์ ถ้าเรียกว่าถอดแบบออกมาจากตัว LG Prada ที่เป็นรุ่นต้นแบบในการดีไซน์ครับ ก็คือน่าจะเรียกได้อย่างนั้น เพราะว่าด้วยรูปแบบฝาหลังที่ใช้ลายเฉพาะ แล้วก็ โดยตัวโครงสร้างของหน้าจอที่รู้สึกให้ความโฉบเฉี่ยวจากการ ออก ขอบตัวเครื่องที่เป็นโครเมียม แล้วก็วัสดุการประกอบงานต่างๆของตัวเครื่อง โดยภาพรวมก็คือจะขนาดหน้าจอจะขยายขึ้น แล้วก็ความบางก็จะบางลง โดยภายนอก ก็ทีนี้ด้วยสเปคของตัวเครื่องนะครับ ก็คือตัวหน้าจอจะมีขนาด สี่จุดเจ็ด นิ้ว ความละเอียด หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ คูณ เจ็ดร้อยยี่สิบ พิกเซล ตัว จอก็คืออย่างที่ LG พยายามพยายามสื่อให้ ผู้บริโภคเห็นว่าความชัดของหน้าจอต้องมากับสีที่สมจริง ไม่ไม่โดดเวอร์ LG ก็เลยพยายามใช้คำว่า True เอช ดี แล้วก็หน้าจอเป็น ไอ พี เอส ก็คือมองจากมุมด้านข้างได้ ครับ แล้วก็ในส่วนของปุ่มข้างล่างก็จะมีปุ่มย้อนกลับปุ่ม Home ปุ่มเมนูตามปกติ ตัวเครื่องมาพร้อมกับระบบ Android สี่จุดศูนย์ ครับผม แล้วก็ทีนี้รอบรอบตัวเครื่องก็จะมีปุ่ม ปรับเพิ่มลดเสียงทางด้านขวา อือแล้วก็ส่วนด้านซ้ายก็จะถูกปล่อยโล่งไว้ ด้านบนจะมี ช่องเสียบหูฟังขนาด สามจุดห้า มอมอ เป็นขนาดมาตรฐาน แล้วตรงนี้ก็จะมีเป็นเหมือนไมค์ตัดเสียง ครับผม แล้วก็ปุ่มเปิดเครื่อง ด้านล่างจะมีพอร์ต Micro ยู เอส บี อืมที่สามารถใช้กับสาย เอ็ม เอช แอล ในการต่อออก เอช ดี เอ็ม ไอ ได้ครับ แล้วก็ ด้านหลังเครื่อง สามารถแกะฝาหลังออกมาได้ ฝาหลังจะดูเป็นพลาสติกที่ค่อนข้างเหนียว มีความยืดหยุ่น ครับผม ก็คือมีโลโก้ LG อยู่ ก็ข้างในก็จะมีช่องใส่ Micro เอส ดี card ถาดใส่ซิม ตัวกล้องความละเอียด แปดล้านพิกเซลครับผม มีไฟแฟลช แล้วก็แบตเตอรี่ ก็คืออย่างแบตเตอรี่ก็คืออย่างที่รู้กันว่า LG จะให้มิลลิแอมป์ที่สูงถึง สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ ก็คือ LG เคลมว่าเป็น quad core ที่สามารถใช้งานได้ยาวนานที่สุด ทีนี้มาดูในส่วนของ interface ภายในของ Optimus สี่ เอ็กซ์ นะครับ ด้วย ยู ไอ รูปแบบใหม่เป็น ยู ไอ Optimus สามจุดศูนย์ อือฮึก็คือจะเพิ่มความสามารถในการ อย่างหน้าแรกก็คือหน้า Unlock ใช้การกดตรงกลางเพื่อ swipe ออกด้านข้างเพื่อปลดล็อก หรือเราจะเรียกใช้งานเมนูด่วน อย่างโทรศัพท์กล้องหรืออีเมลข้อความโดยการลากตรงนี้ออก ตัวโหมดกล้องของ LG Optimus สี่ เอ็กซ์ เอช ดี นี่ก็คือมีโหมดที่เรียกว่า Time Machine พอถ่ายเสร็จปุ๊บจะมีปุ่ม Time Machine ขึ้นมาให้เลือก เราสามารถเลือกได้ มันจะเหมือนเป็นการจับภาพก่อนเรากดชัตเตอร์นะครับ อืมก็คือเราสามารถเลือกช็อตที่ดีที่สุดได้ ในที่จะมีขึ้นมาให้เลือก ห้า ช็อต อืมแล้วก็คือในการใช้งานมันก็จะเป็นแบบ Zero Shutter Lag เช่นเดียวกัน ก็คือมันมันน่าจะมาพร้อมกับ Ice Cream Sandwich ตัวกล้องความละเอียด แปด ล้านพิกเซล สามารถถ่ายวิดีโอความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ พี ได้ ก็มีลูกเล่นในวิดีโอก็คือปรับภาพเป็นหน้าหน้าต่างๆ แล้วก็ใส่background พื้นหลังได้ ในส่วนของโหมดการใช้งานภาพนิ่ง ก็คือสามารถเลือกได้ถ่ายเป็นภาพปกติภาพ เอช ดี อาร์ Panorama หรือถ่ายภาพต่อเนื่อง ลูกเล่นการตั้งค่ามันก็จะมีให้เลือกตั้งแฟลชปรับความสว่าง ตั้งโฟกัส เลือกขนาดภาพ เลือกโหมดที่ใช้ถ่าย ปรับ ไอ เอส โอ White Balance ปรับสี ตั้งเวลาถ่าย บันทึกพิกัดลงไว้ในภาพ ตั้งปิดเปิดปิดเสียงชัตเตอร์ครับ ก็คือคุณภาพภาพของกล้อง แปด ล้านพิกเซลถือว่าที่ได้ก็ออกมาค่อนข้างดีชัตเตอร์มีความเร็วค่อนข้างสูงครับ ก็เนื่องจากมีปุ่ม เนื่องจากตรงนี้ไม่มีปุ่มชัตเตอร์ เราสามารถใช้ปุ่มเพิ่มลดเสียงในการกดชัตเตอร์ได้เช่นเดียวกัน แค่มันก็จะเป็นการบันทึกภาพครับ ครับผม หน้าหลักก็คือมีหน้าให้ใส่ widget ตัว widget สามารถปรับขนาดได้ก็คือมันมันก็เป็นความสามารถของ Ice Cream Sandwich ที่มาอยู่แล้ว แต่ว่า LG จะเพิ่มเติมในส่วนของแถบ Notification Bar ข้างบน ก็คือจะมีไอคอนลัดสำหรับการตั้งค่าต่างๆ ตรงนี้สามารถเข้าไป edit เพื่อเพิ่มแถบที่ต้องการได้ครับผม ติ๊กเพิ่มได้เลย มีเปิด เอ็น เอฟ ซี ปิด จี พี เอส ปิด Data การ rotate หน้าจอปรับแสงสว่าง เปิดบลูทูธ Wi-Fi เปลี่ยนเสียงอะไรอย่างนี้ แล้วก็อีกระบบหนึ่งคือตัว Quick Note Quick Note ก็คือการที่ผู้ใช้สามารถจดบันทึกอะไรต่างๆบนหน้าจอได้ทันที ก็คือสามารถใช้นิ้ววาดหรือใช้ปากกาที่เป็นแบบ capacitive ในการจดได้ แล้วก็สามารถบันทึกเพื่อส่งหรือแชร์ต่อได้ทันที นอกจากโดยวิธีการเข้า Quick Note จะมีสอง สองวิธีก็คือกดตรงปุ่มนี้หรือเรากดปุ่มเพิ่มลดเสียงพร้อมกัน ก็จะเข้าสู่หน้า Quick Note เราสามารถกด Save หรือแชร์ แชร์ไปยังผ่านบลูทูธผ่านอีเมล ผ่าน Facebook อือหือแล้วก็พวกเครือข่ายสังคมต่างๆได้ครับ อีกก็คือนอกจากความสามารถในการไอ้จดโน้ตแล้วมันก็ยังใช้ประยุกต์ใช้กับการแคปภาพหน้าจอในขณะที่เราใช้งานอยู่ด้วยได้ครับผม แล้วก็นอกจากนอกจากในส่วนของ interface คือ ทีนี้เข้ามาดูในส่วนของตัวแอปพลิเคชันที่ให้มาภายในเครื่อง แอปพลิเคชันก็คือส่วนใหญ่จะเป็นแอปพลิเคชันทั่วไปที่มากับตัว LG เราจะได้เห็นกันตั้งแต่ตัว Pada ตัว แอล สาม แอล ห้า แอล เจ็ด อือหือหรือรวมถึงในตัว Optimus สาม ดี Max ครับผม มันก็จะมีแบบกล้องมีข้อความมีข่าวสารแกลเลอรี่รูปภาพ ตัวเครื่องคิดเลข อือหือแล้วก็ด้วยความที่ตัวเครื่องรองรับ เอ็น เอฟ ซี เราสามารถเลือกแท็กต่างๆได้ว่าเราจะใช้เป็น Car Mode เราหยุดอยู่ในใช้งานในออฟฟิศ เวลานอนหรือปรับแต่งเอง ก็คือสามารถเข้าไปเลือกตั้งค่าว่าสมมติเราเอาแท็กนี้ไปแปะกับตัวแท็กก็คือจะได้การตั้งค่าต่างๆตามที่เราเซตไว้ ก็คือนอกจากนอกจาก เอ็น เอฟ ซี ก็จะมีระบบ Backup เราสามารถเข้าไปเลือก Backup ค่า ค่าการบัญชีผู้ใช้แอปพลิเคชัน Bookmark ปฏิทิน ประวัติการใช้งาน รายชื่อผู้ติดต่อ การตั้งค่า home screen ครับผม ก็คือในในที่นี้เราสามารถ backup เสร็จเรา restore ได้ แล้วก็สามารถเลือกตั้งเวลาในการ backup ได้เช่นกัน นอกจากนี้มันก็ยังมีในส่วนของพวก Smart Share ก็คือการนำ ดี แอล เอ็น เอ มาใช้งานครับ แล้วก็ระบบ รีโมท Cell Remote ของ LG ก็คือการใช้คอมพิวเตอร์เข้ามาควบคุมการทำงานของตัวเครื่อง ตัว Smart World ก็เป็นเหมือนตัวแหล่งดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่ LG แนะนำมาให้ได้โหลดกัน พวก Utility ต่างๆ อย่างการจดบันทึก การอัดเสียงอะไรอย่างนี้ก็มีมาให้ตามปกติ เราสามารถอย่างที่เห็นก็คือเราสามารถสร้างโฟลเดอร์ที่หน้าจอแล้วก็นำไอคอนต่างๆเข้าไปไว้ได้ครับ ทีนี้ถ้าเรามองถึงในส่วนของการทดสอบประสิทธิภาพกัน อย่างตัว Quadland Standard จะเห็นว่าการเทสค่อนข้างรวดเร็วนะครับ คะแนนที่ได้จะอยู่ประมาณ สามพัน ปลายๆ ถึงประมาณ สี่พัน อย่างครั้งที่เราเคยทดสอบตอนเปิดเครื่องใหม่ก็จะได้อยู่ถึงสูงไปถึง สี่พันเจ็ดร้อย สำหรับสเปคภายในของ Optimus สี่ เอ็กซ์ นี่นะครับ ก็คือจะใช้ nvidia Tegra ทรี ความเร็ว หนึ่งจุดห้า กิกะเฮิรตซ์ แรมที่ให้มาภายในตัวเครื่อง หนึ่ง กิก ตัว Storage ภายในตัวเครื่อง สิบหก กิก แล้วก็สามารถใส่ micro เอส ดี card เพิ่มเติมได้ ตัว สามจี รองรับคลื่นความถี่ แปดร้อยห้าสิบ เก้าร้อย สองพันหนึ่ง ความเร็วดาวน์โหลดสูงสุด ยี่สิบเอ็ด เมกะบิต per second แล้วก็อัปโหลดสูงสุด ห้าจุดเจ็ดหก ตัว Wi-Fi ก็คือรองรับ แปดศูนย์สองจุดหนึ่งหนึ่ง A ทับ B ทับ T ทับ N แล้วก็ Dual เป็น Dual Band มี Wi-Fi Direct ใช้ปล่อยเป็น Wi-Fi Hotspot ได้ อืม ก็คือ แล้วด้วยการที่มันมี เอ็น เอฟ ซี ก็คือสามารถใช้ส่งข้อมูลได้กับเครื่องอื่นๆเช่นกัน อย่างการทดสอบเล่นเกมในที่นี้ทีมงานลองโหลดตัว Max Payne มาดู ถ้าถามถึงตัวสเปคในการใช้งานก็คือค่อนข้างสูง ภาพที่ได้ก็คือจะค่อนข้างชัดนะครับ การเล่นการเคลื่อนไหวเนี่ยก็จะเห็นได้ว่ามันค่อนข้างลื่น ภาพที่ได้ก็จะเต็มจอ คือถ้าสมมติอย่างที่รู้กันว่าเออถ้าเล่นเกมนี้ได้เกมอื่นที่อยู่ใน Play Store ส่วนใหญ่ก็สามารถเล่นได้แทบทั้งหมด นอกจากพวกการใช้งานทั่วไปอย่างมันก็จะมีตัววิทยุ เอฟ เอ็ม มีตัวซอฟต์แวร์อัปเดตไว้ใช้อัปเดตตัวเบราว์เซอร์ ในการใช้งานเว็บเบราว์เซอร์คือ นอกจากการเปิดใช้งานทั่วไปมันยังมีโหมดที่สามารถเซฟหน้าเว็บแบบออฟไว้อ่านตอนออฟไลน์ที่ไม่ได้ตอนเน็ตได้ การใช้งานก็ได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอน สามารถซูมเข้าซูมออกได้ การใช้งานแฟลชทำได้ตามปกตินะครับ เห็นความลื่นไหลของตัวการแสดงผล ด้วยความที่เป็นไอศครีมแซนด์วิชเราสามารถกดปุ่มค้างเพื่อ ลบ แทสที่เราใช้งาน ก็คือสำหรับไอตัว LG Optimus สี่ เอ็กซ์ นี่นะครับ ก็เหมือนแบบถือเป็นสมาร์ทโฟน high-end อีกหนึ่งรุ่นที่เข้ามาทำตลาด และจะเริ่มวางจำหน่ายในงาน Mobile Expo ช่วงปลายเดือนนี้ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ หมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท ก็คือผู้ที่สนใจก็สามารถเข้าไปลองทดสอบใช้งานได้ที่งานดังกล่าวด้วยครับผม สำหรับรายการ Cyber tv วันนี้ก็ขอ จบแต่เพียงเท่านี้ติดตามกันใหม่ตอนต่อไปนะครับ สวัสดีครับ